สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Jolly Wondering Season 2 พอดแคสต์ที่เริ่มจากความสงสัยเล็กๆ แล้วค่อยๆ มองโลกให้เข้าใจขึ้นค่ะ เรื่องบางเรื่องเราไม่ได้ตั้งใจจะคิดถึงมัน แต่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นเรื่องปกติ จนเราไม่เคยหยุดคิดจะถาม การจามก็เป็นเรื่องหนึ่งในนั้นค่ะ ก่อนจะไปดูว่าทำไมแต่ละคนถึงจามไม่เหมือนกัน ลองเริ่มจากคำถามพื้นฐานก่อนว่า ทำไมเราถึงจาม โดยทั่วไปนะคะ การจามเป็นการตอบสนองอัตโนมัติของร่างกาย หรือที่เรียกว่า reflex คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องผ่านการคิดของสมอง เมื่อเยื่อบุในโพรงจมูกนะคะ ถูกรบกวนจากฝุ่น ละออง กลิ่นแรง หรือสภาพอากาศบางอย่าง เช่น อากาศแห้งหรือเย็น ปลายประสาทในจมูกนะคะ จะส่งสัญญาณไปยังสมอง และสมองจะสั่งงานทันทีให้กล้ามเนื้อหลายส่วนทำงานพร้อมกัน เพื่อดันอากาศออก และพาสิ่งระคายเคืองนั้นออกไปด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมากค่ะ หลายครั้งเรารู้ตัวหลังจากจามไปแล้ว ดังนั้นเรามักจะเข้าใจว่าการจามคือการขับเอาสิ่งแปลกปลอมออกด้วยแรงดัน และภาพของการจามที่เราคุ้นเคย ก็มักจะเป็นการจามที่แรงและเสียงดัง แต่ถ้าการจามเป็น reflex แบบเดียวกัน คำถามคือ ทำไม reflex เดียวกันนี้ถึงออกมาไม่เหมือนกันในแต่ละคน ถึงการจามจะเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ แต่รูปแบบของการจามไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ บางคนจามเสียงดัง แรง มีแรงดันออกมาชัดเจน แต่บางคนจามเบามาก เสียงสั้น แรงดันน้อย แทบไม่เหมือนภาพของการจามที่เราคุ้นเคย ความแตกต่างนี้เกิดจากการที่ร่างกายของแต่ละคนจัดการกับ reflex เดียวกันไม่เหมือนกันค่ะ อย่างแรกคือเรื่องของทางเดินลม ในบางคนทางเดินหายใจเปิดกว้าง อากาศถูกดันออกมาทีเดียว การจามจึงแรงและเสียงดัง ในบางคนทางลมออกแคบกว่า หรือแรงดันถูกกระจาย การจามจึงออกมาเบาและสั้นกว่า อย่างที่สองคือกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งาน การจามไม่ได้ใช้แค่จมูก แต่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนค่ะ ทั้งหน้าอก กระบังลม ลำคอ และปาก แต่แต่ละคนไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเหล่านี้ในระดับเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งคือความเคยชินของร่างกาย บางคนไม่ได้ตั้งใจจะกลั้น แต่ร่างกายเคยชินกับการลดแรง หรือปรับเสียงโดยไม่รู้ตัว และอาจจะมาจากสภาพแวดล้อม หรือประสบการณ์ที่สะสมมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น การจามสามารถช่วยขับสิ่งระคายเคือง หรือเชื้อโรคบางส่วนออกมาจากโพรงจมูกได้จริงๆ แต่ประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจามแรงหรือจามเบานะคะ เพราะสิ่งสำคัญกว่าคือจังหวะและตำแหน่งที่การจามเกิดขึ้นค่ะ ในเวลาเดียวกัน การจามก็สามารถพาละอองเล็กๆออกมาในอากาศได้ ถ้าในทางเดินหายใจมีเชื้อโรคอยู่ เชื้อเหล่านั้นก็จะออกมาพร้อมกับละอองเหล่านี้ด้วย การจามจึงเป็นนกลไกที่ช่วยปกป้องตัวเรา แต่ไม่ได้ทำให้สิ่งที่ถูกขับออกมาหายไปจากพื้นที่รอบตัว คำถามคือ ถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับเสียง เราควรกลั้นจามไหม ในความเป็นจริง การจามคือ reflex หมายความว่าเราไม่สามารถควบคุมมันได้ทั้งหมดค่ะ การกลั้นจาม เช่น การบีบจมูก คือการขัดจังหวะ reflex บางครั้งก็ได้ผล แต่บางครั้งก็ไม่ได้ผลค่ะ และไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายตั้งใจให้ทำเป็นหลัก สิ่งที่สำคัญกว่า ไม่ใช่ว่าเรากลั้นจามได้หรือเปล่า แต่อยู่ที่ว่าเมื่อการจามเกิดขึ้นแล้ว เราจัดการกับผลของมันยังไง การจามเป็นการตอบสนองอัตโนมัติของร่างกายที่เกิดขึ้นเร็ว สิ่งที่ช่วยลดการกระจายของละอองในพื้นที่รอบตัว คือการจัดการหลังจากนั้น เช่น การหาอะไรมาปิดปาก การปิดปากไม่ได้เปลี่ยนการจาม แต่ช่วยเปลี่ยนว่าละอองจากการจามจะกระจายออกไปในพื้นที่รอบตัวแค่ไหน บางคนเลือกใช้แขนเสื้อด้านในแทนการใช้มือเปล่า นั่นเพราะถ้าใช้มือเปล่า ละอองจำนวนหนึ่งจะไปติดอยู่ที่มือ ซึ่งเป็นส่วนที่เราต้องใช้จับสิ่งต่างๆต่อไปอีก การใช้แขนเสื้อเนี่ยทำให้ละอองซึมเข้าไปในเนื้อผ้า และแขนเสื้อไม่ใช่ส่วนที่เรานำไปสัมผัสสิ่งอื่นบ่อยเท่ามือ แขนเสื้ออาจจะไม่ได้หยุดการจาม แต่ช่วยไม่ให้ผลของการจามไปต่อผ่านการสัมผัสได้ง่ายนัก การจามเป็น reflex เดียวกัน แต่รูปแบบที่มันออกมาเนี่ยต่างกันไปในแต่ละคน เพราะร่างกายของแต่ละคนจัดการกับสิ่งเดียวกันในแบบของตัวเอง นี่คือ Jolly Wondering Season 2 Podcast ที่ไม่ได้หาคำตอบให้ชีวิต แต่ชวนมองสิ่งเล็กๆรอบตัวให้เข้าใจขึ้นอีกนิด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย